ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้ เราอยู่ในอาทิตย์ที่สี่ ของเทศกาลมหาพรต นับจากนี้ไปอีกสองอาทิตย์ก็จะถึงอาทิตย์ใบลาน และจากหลังอาทิตย์ใบลานก็เป็นวันปัสกาซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของชีวิตคริสตชน และเป็นจุดศูนย์กลางของปีศักดิ์สิทธิ์ทุกๆปีด้วยนะครับ วันนี้ในบทอ่านที่หนึ่ง เราได้ยินว่า เมื่ออิสราเอลไม่เชื่อฟังพระเจ้าศัตรูเข้ามาทำลายกรุงเยรูซาเล็ม และจับผู้คนไปเป็นเชลย แม้ประชากรของพระองค์ไม่ซื่อสัตย์ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ยังซื่อสัตย์รักเขา ต่อไป พี่น้องครับเราท่านต้องทราบว่า พระเจ้ารักและมีความเห็นอกเห็นใจเรามากแค่ไหน เราจึงควรขอพระองค์ให้เราซื่อสัตย์ต่อพระองค์ตลอดชีวิตนะครับ ในบทอ่านที่สองนั้นพระเจ้าทรงส่งพระจิตเจ้ามาเพื่อรื้อฟื้นใจของเราด้วยพระหฤทัยสถานของพระองค์ นักบุญเปาโลบอกเราว่า แม้บางครั้งเราตายฝ่ายวิญญาณ เพราะบาปที่เรากระทำ แต่พระเจ้าทรงช่วยเราให้รอดด้วยพระหฤทัยสถานของพระองค์ นักบุญเปาโลมีประสบการณ์ความรักและความเมตตาของพระเป็นเจ้า จึงเชิญชวนพวกเราให้มีความประสบการณ์เช่นนี้ด้วย ส่วนพระวรสารในวันนี้นั้น เราก็เห็นแก่นแท้ของพระวรสารทั้งสี่เล่มนั้นน่ะอยู่ตรงนี้เอง ข้อความอยู่ตรงนี้ว่า มันมีความสำคัญขนาดไหนอย่างไรนะครับ นักบุญจอห์น บทที่สามข้อสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดนั้น เราเห็นว่าพระเจ้าทรงรักโลกอย่างมาก จึงประทานพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่มีความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า ก็จะไม่พินาศ แต่จะมีชีวิตนิรันดร เพราะพระเจ้าทรงส่งพระบุตรมาในโลกนี้ ไม่ใช่เพื่อตัดสินลงโทษ แต่เพื่อโลกจะได้รับความรอดพ้นเดชะองค์พระเยซูเจ้านั้น ผู้ที่มีความเชื่อในพระบุตร จะไม่ถูกตัดสินลงโทษ แต่แต่ผู้ที่ไม่มีความเชื่อก็จะถูกตัดสินลงโทษอยู่แล้ว เพราะเขาไม่มีความเชื่อในพระนามของพระบุตรเพียงพระองค์เดียวของพระเป็นเจ้า วันนี้เราสรุป ได้ว่าข้อที่หนึ่ง พระเจ้ารักมนุษย์จึงเป็นผู้ริเริ่มไถ่พวกเขา สอง พระเจ้าเป็นองค์ความรัก พระองค์ทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขาให้รอด สาม พระเจ้ารักมนุษย์ทุกคน ไม่เฉพาะชนชาติใดชาติหนึ่ง นักบุญออกุสตินบอกว่า พระเป็นเจ้ารักเราแต่ละคน เหมือนกับว่าเราเป็นคนเดียวของพระองค์ ขอขอให้เราได้เข้าใจถึงความรักความปรารถนาดี ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและให้เราซื่อสัตย์ต่อความเชื่อของเราจนถึงบั้นปลายชีวิตนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์